นะ
สวัสดีครับยินดีที่สุดรายการ ING ZA GAMEMER นะครับวันนี้จะมารีวิวเกม Minecraft Pocket Edition นะครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง ครับ น้องแหง่ตอนนี้เราอยู่กับ
อยากจะ
ซอเต้นบึมบึมนะครับ บึมบึมใช่ไหมบึมเปล่า
เออ
บึมบ้านไหนมึงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เดี๋ยวเราจะไปนอนกันก่อนนะครับ
ขี้โม้อีกแล้วครับ
ไปนอนก่อนเร็วเดี๋ยวคลิปมันจะนาน
ได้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 
เดี๋ยวจะไปสอนทำเครื่องบินแล้วเดี๋ยวให้คุณเติ้ลเขาเข้าไปนั่งนะ คุณเติ้ลเขาลองทำนะครับแต่ว่าคุณเติ้ลเขาทำไม่ได้ครับ
เอ็งอย่านอนนอกบ้าน
ที่อะไร
มา
โอเคเราจะนอนก่อนละคืนนึง
ถ้ามีคนคอมเมนต์ว่า อยากเห็นหน้าพี่อิงจังเลย
ที่อะไรไม่ต้องเห็นหน้าผมหรอกผมหล่อนี่ไม่เติ้ลและทางออกอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นกับดักที่เติ้ลทำไว้นะไอเติ้ลมันเล่นไม่เป็นเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับ เฮ้ย
บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
บ้านกูไม่ได้เรียกกับ
เนี่ยพอคุณกระโดดมางี้ปุ๊บคุณก็กระโดดออกข้างแล้วคุณก็วิ่ง
ด่านผจญภัยนะครับ
คุณเติ้ลเขาปัญญาอ่อนนะ
อืม
ไปเติ้ลเร็วอุปกรณ์ที่คุณต้องเตรียมนะก็คือ
จัด ไป
ตัวเฮีย
เฮียหน้า
เฮ้ยอย่าเอาอย่าเอาไกลบ้านเองมาตรงนี้ตามกูมา
ไม่เอาแถวๆนี้แหละ
เออกูเอาใกล้กูเอาใกล้ใกล้บ้าน
เออคุณก็อยู่คนเดียวอ่ะกูทำของกู
เอาเฮียไม่เอาอ่ะ
มีคนแก่ครับแล้วก็มีอันนี้ครับ
ไหนสัตว์เอ้ยกูขี้เกียจต่อไป
นั่นแหละมึงก็มาหากูเถอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูบอกท่านผู้ชมก่อน
กูขี้เกียจพัง
นั่นแล้วคุณก็เตรียมประตูเนี่ย
สร้างไปกูก็พังเหมือนเดิม
เออเดี๋ยวผมจะทางแบบติดดินก่อนนะครับแล้วแบบลอยก็คุณก็ไปหาวิธีทำกันเอาเองนะ
สร้างตู้เย็นแดกอาหารด้วย
เนี่ยคุณเติ้ลเขาทำไม่เป็นครับ แค่ไปเริ่มทำกันเลยนะครับ
ไหนวะประตูไหนวะ
คุณก็วางงี้ครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เว้นไว้ช่องนึงแล้วก็วางอย่างนี้ครับอย่างนี้
ประตูไหนวะ
นี่ครับโอเค
ไอ
เสร็จแล้วคุณก็วางอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่ เด
เรียงมาสี่อันนะครับ
แป๊บนึง
เนี่ยนับมาสี่สี่บล็อกห่างๆนะครับ
แล้วก็เอาอันนี้มา
สามเออผิด
โจะ โจะเราจะมาเปิดตู้เย็นแดกน้ำกันนะครับ
เนี่ยพอคุณ
เรียบร้อย
ทำอย่างนี้เสร็จคุณก็เติมข้างหลังด้วยครับ
ปากนี้สัตว์ คนเขากำลังฟังเพลง
เนี่ยคุณก็เอารางรถไฟมาหนึ่งอันนะฮะ
ครับ ครับเพื่ออะไรครับ
อ่าเพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เออลุงเรื่องนี้แย่ล่ะสัตว์อย่ามั่ว
เนี่ยพอคุณทำงี้เสร็จนะคุณก็ต่อทางมาแล้วคุณก็ไปดันรถไฟให้มันลงไปอยู่ข้างในครับ
มันเป็นข้ออ้างที่กะโหลกมากครับ
ไอเตอร์หลบดิเวน โอเคให้มันลงไปข้างล่างอะ
โค้ชได้บอกเพิ่มมาอีกตัวหนึงแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนั่งมันดิให้
ฉันจะเอาเธอมาเป็นเมียให้ได้
เดี๋ยวสักครู่นะครับไอเติ้ลเออมึงอย่าขวางดิ
แต่
ทำนั่งดิ
อ่ะเออลงลงยัง
ลงแล้ว
ลงแล้วอ้าวหลบไป โอเควันนี้ก็ได้คุณเติ้ลบึ้มบึ้มมาช่วยนะครับ
ขี้โม้หรือโกหก เนี่ยแล้วไงต่ออ่ะ
ถ้าแหลกยังไงก็ขออภัยด้วยนะเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณก็ปิดทับบล็อกนั้นไปเลยครับ แล้วคุณก็ไปเอาเอ่อรั้ว เสร็จแล้วก็
เฮ้ยมีก็เพลงดิมีเพลงด้วย
รั้วใช่ไหมครับ
ใช่ไง
เออ
เพลงอะไรมั่ง
แล้วก็กระจกครับกระจกนะ วางบนนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ก็อย่างนี้ ปิดครับ อ่าเดี๋ยวเติ้ลลองมานั่งรถไฟข้างในหน่อยดิ
แล้วนะแล้วนะ จะปิดประตูบ้านมัน
เดี๋ยวเรารอคุณเติ้ลนะ เดี๋ยวคุณเติ้ลจะนั่งรถไฟนี้ครับใช่ไม่ใช่รถไฟครับ นั่งเครื่องบินอะ
มาแล้วมาแล้ว
นั่งเด็กเดินเข้าไปใกล้ๆที่มันมีมันจะมีคำอยู่อะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนไหน
มันก็เพลงหน่อย
มันจะมีคำภาษาอังกฤษอยู่มันก็ขึ้นไปนั่ง
ไหนอะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยป่ะมันมีรถไฟอยู่ข้างหน้านั่นแหละทำนั่งเด็กเข้าไปนั่งเด็ก
เนี่ย
ไม่ใช่มันที่มันจะมีภาษาอังกฤษเหมือนเราขึ้นรถไฟอะ
เข้าไง ไหนหายไปแล้ว
วัดใจป่ะ
มันก็กดอย่างนี้ดิมันต้องปรับต้องปรับเป็นปุ่มนี้
กดดิกดดิ
นี่
ก่อน
หาดูดิ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โคตรโม้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ก็ออกไป
ตอนนี้มันไม่ใช่
ก่อนปรับบัวเบ็ดหมดแล้วแหละ
ไม่ใช่อุณหภูมิแดด
อืม มันร้อนเลย
โอเค
อืม
เดินเข้าไปใกล้ๆเอาเนี่ยแล้วก็กดนั่ง
นี่
นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้คุณเติ้ลนั่งอยู่ข้างในนะเห็นไหมครับ
ไหนไหนดูดิ
ลอง หันหันซ้ายหันขวานี่ฮะ คุณเติ้ลก็นั่งอยู่ข้างในครับ
โอ้โห ยอด
สบายไหมไอเติ้ล
ไม่ว่ะร้อน
โอเคนะครับ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอ
เฮ้ย
จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
ไปดิเป็นเขาเนี่ย